ที่จังหวัดปทุมธานีนายกหญิงลุยน้ำครึ่งเอวมอบถุงยังชีพ เจ้าอาวาสร่วมกับเทศบาลพร้อมตั้งศูนย์ผู้ประสบภัยน้ำท่วมภายในวัด ผู้สื่อข่าวรายงานว่าเมื่อวันที่ 14 พฤศจิกายน 2568 จากสถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่จังหวัดปทุมธานียังพบว่าน้ำจากแม่น้ำเจ้าพระยายังมีน้ำมากขึ้น เนื่องจากการปล่อยน้ำเหนือเขื่อนจำนวน 2,900 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที และปริมาณน้ำฝนที่ตกลงมาเมื่อช่วงกลางดึกคืนวันที่ 12 พฤศจิกายน เป็นเหตุให้น้ำได้เอ่อสูงขึ้น จนบางแห่งล้นทะลักจากแนวคันกั้นน้ำ ไหลทะลักเข้าตามหมู่บ้านและชุมชนบางพื้นที่โดยเฉพาะ ในเขตพื้นที่อำเภอสามโคกและพื้นที่อำเภอเมืองปทุมธานี ซึ่งชาวบ้านส่วนใหญ่ที่ได้รับผลกระทบ มากที่สุดก็จะเป็นผู้ที่มีบ้านเรือนอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยา ที่ถูกท่วมมานานกว่า 3 เดือนแล้ว และในวันนี้ ที่วัดบางหลวงตำบลบางหลวงอำเภอเมืองจังหวัดปทุมธานี นางสาวสุกัญญาดีสวัสดิ์หรือนายกเจี๊ยบนายกเทศมนตรีตำบลบางหลวง ได้มีการแจกถุงยังชีพอีกครั้งให้กับชาวบ้าน หมู่ 3 และหมู่ 4 ตำบลบ้านฉางที่ได้รับผลกระทบน้ำท่วมในครั้งนี้ โดยเฉพาะชาวชุมชนเกาะลอย หมู่ 4 ตำบลบ้านฉาง ที่ได้รับผลกระทบอย่างมาก เนื่องจากมีบ้านเรือนอยู่ติดริมแม่น้ำเจ้าพระยาจำนวนกว่า 150 หลังคาเรือน โดยการแจกถุงยังชีพในครั้งนี้ มีพระศรีวชรปัทมคุณ เจ้าคณะอำเภอเมืองปทุมธานี เจ้าวาดวัดบางหลวง และนายรามธนะ วิจิตรการที่ปรึกษานายกเทศมนตรีตำบลบางหลวง พร้อมทีมงานสมาชิกสภาเทศบาล ปลัดเทศบาลและหัวหน้าส่วนที่เกี่ยวข้อง ร่วมกันมอบถุงยังชีพให้กับชาวบ้าน รวมทั้งหมด 350 ครอบครัว นอกจากนี้นางสาวสุกัญญาดีสวัสดิ์หรือนายกเจี๊ยบ นายกเทศมนตรีตำบลบางหลวง พร้อมคณะยังได้นำถุงยังชีพ พร้อมน้ำดื่มลุยน้ำที่สูงกว่า 1 เมตร 50 เซนติเมตร เข้าไปมอบให้กับ ผู้สูงอายุภายในชุมชนเกาะลอย ทำให้ชาวบ้านในชุมชนเมื่อเห็นนายกซึ่งเป็นผู้หญิง ยอมลุยน้ำ เกือบถึงเอว เข้ามามอบถุงยังชีพทุกคนต่างชื่นชม พร้อมกับบอกว่า เพิ่งจะเคยเห็นเป็นครั้งแรกว่าที่ไหนมีแบบนี้ เพราะตนอยู่ที่นี่มาก็ไม่เคยเห็น แต่นี่เป็นนายกคนแรกของเทศบาลตำบลบางหลวงที่ลุยน้ำเข้ามาดูแลทุกสุขของชาวบ้าน รวมทั้งสท.ก็เป็นห่วงชาวบ้านได้เข้ามาสอบถามและคอยให้การช่วยเหลือกับชาวบ้านมาโดยตลอด นางสาวสุกัญญาดีสวัสดิ์หรือนายกเจี๊ยบ ได้กล่าวว่าวันนี้ได้มีการมอบถุงยังชีพซึ่งมีทั้งข้าวสารอาหารแห้งบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปปลากระป๋องขนมและยาเวชภัณฑ์ รวมทั้งน้ำดื่มมามอบให้กับชาวบ้านที่ได้รับความเดือดร้อนจำนวน 350 หลังคาเรือน นอกจากนี้ยังได้รับความเมตตาจาก พระศรีวชิรปัทมคุณ เจ้าคณะอำเภอเมืองปทุมธานี เจ้าวาดวัดบางหลวง พร้อมให้มีการจัดตั้งศูนย์อพยพผู้ประสบภัยพักพิงชั่วคราวที่ ศาลายา
นอนกันยังไงครับตรงนี้
หลัง
อ๋อหนุน
ใหญ่ของวัด ซึ่งหากมีความจำเป็นที่ชาวบ้าน เดือดร้อนทางวัดก็พร้อมสถานที่ให้กับทุกคน แต่ทางตนและทีมงานก็ได้มีการสอบถามชาวบ้าน ที่ได้รับความเดือดร้อนทุกคน แต่ก็ยังไม่มีใครที่อยากจะทิ้งบ้านของตัวเอง เพราะด้วยปัจจัยหลายอย่างทั้งเป็นห่วงเรื่องทรัพย์สินภายในบ้าน และบางรายก็เป็นห่วงสัตว์เลี้ยง ซึ่งทุกคนต่างก็บอกว่าสามารถที่จะใช้ชีวิตอยู่คู่กับน้ำที่ท่วมได้ในช่วงนี้ เพียงแต่ขอให้ทางเจ้าหน้าที่ของหน่วยงานราชการหรือหน่วยงานท้องถิ่น เข้ามาดูแลทุกสุข ในช่วงที่น้ำท่วมครั้งนี้ ส่วนเรื่องที่ทางรัฐบาลมีการเยียวยาให้กับครอบครัวที่ได้รับความ เดือดร้อนและมีผลกระทบ เกี่ยวน้ำท่วมครอบครัวละ 9,000 บาท ตนก็ได้ให้ผู้ที่มีความเดือดร้อน ไปกรอกเอกสารพร้อมแนบ หลักฐานตามความเป็นจริงให้เรียบร้อยและรีบนำมามอบให้ทางเจ้าหน้าที่เทศบาลเพื่อจะได้รีบดำเนินการให้กับชาวบ้านรับเงินเยียวยาเร็วที่สุด สมเกียรติ ทรัพย์เฉลิม รายงาน ครับผมฮะ
มีกระสอบทราย
กระสอบทรายกระสอบ
จ๋า